ประตูรถประตูบ้านประตูอะไรทุกอย่างที่เป็นประตูนะครับใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลย เปิดปุ๊บจะพุ่งตัวมาเราปิดไม่ได้ปิดแบบห้องทับหน้าหมาไปนะครับ ซื้อหมาใหม่ ถ้าสมมติว่าเขานั่งหรือเขาหมอบเราจะให้ขนมหรือไม่ก็ยอมให้เขาออกมาก็ได้นะครับแต่ว่ายอมในที่นี้คือเราเปิดประตูแล้วเขาต้องไม่ออกนะเราเป็นคนเรียกออกมาเขาถึงจะออกมาได้นะครับ อย่ารู้ไหม Come on Good girl สวัสดีครับบุ๊คบอกต่อนะครับ และพบกับ Niji Yoru The Series เช่นเคยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาบอกต่อคือ วิธีการสอนยังไงให้น้องหมาไม่พุ่งออกจากประตูนะครับทำอย่างนี้ เตอ อ้าว ยังไม่ได้ฝึก ก่อนอื่นให้ผมอธิบาย concept ก่อน concept ของเรานะครับคือเราจะใช้การเปิดปิดของประตูเป็นตัวสอนนะครับและในระหว่างนั้นเราจะให้รางวัลเมื่อน้องเขาทำถูกด้วย จริง ๆ รางวัลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องน้อยมากๆนะครับเราจะใช้รางวัลไม่ใช้รางวัลก็ได้นะครับเพราะสุดท้ายการได้ออกประตูคือรางวัลในตัวอยู่แล้ว ผมชอบใช้รางวัลเพราะว่าช่วยน้องหมานิดหน่อย concept ของเราคือเราจะเปิดประตูนะครับทุกครั้งที่น้องหมาจะพุ่งออกจากประตูปั๊บเราจะปิด เราจะเปิดแง้มๆทุกครั้งที่จะพุ่งปั๊บเราจะปิดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เปิด สิบ ครั้ง ถ้าจะพุ่งออก สิบ ครั้ง เราก็ปิด สิบ ครั้งนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องหมาเขาจะเรียนรู้ไปในตัวว่าทุกครั้งที่เขาจะพุ่งออกเนี่ยประตูมันจะปิด แล้วต่อไปเขาจะแบบเอ๊ะทำยังไงให้เขาได้ออกนะ ถ้าประตูเปิดแล้วเขาพุ่งออกแล้วเขาออกไม่ได้ ไหนเขาลองไม่พุ่งออกดีไหมและเมื่อนั้นเนี่ยครับจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะให้รางวัลเขาก็ได้ ถ้าจะให้รางวัลก็ให้เสร็จแล้วก็ปิดประตู เปิด ถ้าเขาไม่ออกให้รางวัลเพื่อบอกให้เขารู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับถ้าไม่ออกจะได้รางวัลได้รับคำชมได้อะไรก็แล้วแต่นะครับเราทำอย่างนี้ไปจนกว่าเราจะพอใจอะครับและสุดท้ายเราจะเปิดประตูให้น้องหมาแล้วเราจะเป็นคนเรียกน้องหมาออกมานะครับทำอย่างนี้ซ้ำๆไป ไม่ว่าจะอยู่ในกรงทำให้เป็นนิสัยว่าประตูกรงเปิดไม่ได้แปลว่าพุ่งออกมาได้เลย เวลาเปิดกรงก็เปิดแง้มๆจะออกก็ปิดทำเหมือนกันเทคนิคเดียวกันประตูรถประตูบ้านประตูอะไรทุกอย่างที่เป็นประตูนะครับใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลย ก็คือเปิดแง้มๆจะออกปิดเปิดแง้มๆจะออกปิดถ้านั่งเฉยๆปั๊บได้ขนมได้คำชม จนกว่าเราจะเป็นคนเชิญเขาออกมา เขาจะไม่มีสิทธิ์พุ่งตัวออกมานะครับไป เข้ามา ชึบอ่ะดู อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าสนามหญ้ามันใหญ่ พอไม่ให้เขาออกเขาอาจจะไปวิ่งเล่นของเขานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันเปิดปุ๊บจะพุ่งตัวมาเราปิดไม่ได้ปิดแบบห้องทับหน้าหมาไปนะครับ ซื้อหมาใหม่ เราเปิดแง้มๆเห็นว่าจะพุ่งตัวออกมาเราปิดนะครับเราดูอาการก่อนเปิดแง้มๆจะพุ่งตัวออกมาเราปิดนะครับ ในขั้นตอนเนี่ยครับเราไม่ต้องสั่งไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเลยทำเหมือนว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับหมา เราแค่มีหน้าที่เปิดกับปิดประตูอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องแบบ ห้ามห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามออก ไม่ต้องพูดนะครับ มีหน้าที่เปิด yes เห็นไหมฮะอย่าไปเปิดสุดนะครับในครั้งแรกเปิดสุดในครั้งแรกน้องหมาวิ่งออกมาปิดไม่ทันเปิดแง้มๆก่อน เห็นนะ เปิดแง้มๆมันปิดทันเช็คอาการน้องหมาก่อน กูด ผมชอบพฤติกรรมการนั่งหรือการหมอบนะครับ ถ้าสมมติว่าเขานั่งหรือเขาหมอบ เราจะให้ขนมหรือไม่ก็ยอมให้เขาออกมาก็ได้นะครับ แต่ว่ายอมในที่นี้คือเราเปิดประตูแล้วเขาต้องไม่ออกนะ เราเป็นคนเรียกออกมาเขาถึงจะออกมาได้นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งในขั้นตอนนี้เสียงที่เราใช้ชมน้องหมานะครับ เราอยากจะใช้น้ำเสียงที่คามหรือว่าน้ำเสียงที่สงบนะครับอ่ะเนี่ยเขานั่งละ เราเปิดประตูเอานั่งหน้าประตูเฉย เปิดประตูปึ๊บ เห็นไหมไม่ออก come come on yes เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการใช้น้ำเสียงที่สงบนะครับ คือเวลาเราอยากให้น้องหมาเขาอยู่นิ่งๆเนี่ย เราต้องใช้น้ำเสียงที่สงบ ถ้าเราไปชมดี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 เขาแบบอยากพุ่งมาหาเรานะครับ ดี ดีมาก good good boy ลากยาวๆให้มันนานๆ ให้เหมือนเขาอยากรอเรานานๆเนอะวะเหมือนชมแบบโอ้ดี รอไปประมาณนั้นอ่ะ จริงๆในเคสนี้ถ้าหลายๆคนพอใจแล้วนะครับ เห็นว่าเปิดประตูถ้าไม่ออกหลายๆคนพอใจปั๊บให้ออกมาก็ได้ แต่ว่าในคราวนี้ผมอยากจะขอน้องหมามากกว่าเดิมนิดนึง คืออยากขอให้เขานั่ง อยากได้พฤติกรรมนั่งจากเขานะครับอ่ะดูนั่งปั๊บเราลองเปิดประตู good good girl ให้ขนมนะครับ ไม่ต้องให้ออกมาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันช่วงเวลาการฝึกเราไม่ได้จำเป็นต้องรีบนี่ครับ เป้าหมายของเราคือเราอยากให้เขาอยู่นิ่งๆ เห็นไหมฮะ เราให้ขนม ปึ๊บจนเราเปิดประตูปึ๊บน้องหมาเริ่มเรียนรู้ไปในตัวแล้วนะครับ Come yes ทุกคนจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ลองดูอีกครั้งมานี่มา น้องหมาจะนั่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกๆครั้งเพราะว่าเขาเริ่มเรียนรู้ไปในตัวว่าการพุ่งออกไม่ใช่ทางที่จะได้ขนม หรือว่าไม่ใช่ทางที่จะได้ออก ไม่ใช่ทางที่จะได้รับคำชมนะครับ การนั่งและรอให้เราเรียก หรือว่าการนั่งนิ่งๆนะครับ จะเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดต่อการได้ขนม อันนั้นคือคอนเซ็ปต์ อ่ะเห็นไหมเนี่ยถึงบอกว่าเขาอาจจะไปเล่นที่อื่นไปอะไรก็ได้นะครับอ่ะปิดปุ๊บไม่ได้ อ่า อ่า เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเราจะไม่เปิดประตูเมื่อเขาอยู่นิ่งเราจะรอให้เขานั่งแล้วเราค่อยเปิดประตูด้วยซ้ำ Good yes Come yes ก็ทำให้เป็นนิสัยนะครับมานี่มามานี่มามา Good girl จะอยู่ในบ้านจะอยู่ในอะไรคือทำให้เป็นนิสัยเลยว่าทุกครั้งที่มาถึงประตูปั๊บประตูบ้านประตูห้องประตูอะไรก็ได้นะครับสมมติเป็นประตูแบบเปิดไปปั๊บสามารถวิ่งไปหน้าบ้านได้เลยนะครับเขายิ่งต้องรอนะครับเราต้องเป็นคนที่ชวนเขาออกไปนะครับไม่ใช่ว่าเขาพุ่งออกไปได้เลยมานี่มา sit good come ประมาณนั้นนะครับทำให้เป็นนิสัยว่าประตูเปิดไม่ได้แปลว่าออกไปได้นะครับอันนั้นคือคอนเซปต์เลยอย่างเดียวเลยนะครับจำแค่นั้นพอประตูเปิดไม่ได้ออกไปได้ถ้าจะออกประตูปิดจนกว่าจะนั่งจนกว่าจะนิ่งจนกว่าจะหมอบอะไรก็ได้นะครับพฤติกรรมที่เราต้องการแล้วเราค่อยเปิดให้เขาออกไปนะครับก็จบไปแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ไม่มีระยะเวลาในการฝึกนะครับการฝึกนั่งหน้าประตูเนี่ยมันคือกิจวัตรประจำวันนะครับไม่ใช่แบบเราจะทำภายในอาทิตย์เดียวเราจะทำได้เลยนะครับทำให้เป็นนิสัยให้ติดอยู่ในเซลล์สมองส่วนลึกของเขาเลยก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบคลิปแล้วก็หากใครชอบเสื้อบุ๊คบอกต่อนะครับอันนี้เป็นเสื้อที่ผมทำมาที่จะเอารายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับจากการขายเสื้อตัวนี้ไปบริจาคให้กับน้องหมานะครับโดยที่ผมไม่หักต้นทุนไว้ด้วยซ้ำนะครับหากใครอยากร่วมทำบุญให้น้องหมานะครับก็สามารถซื้อเสื้อตัวนี้ได้นะครับข้างหลัง
อ่ามีตรงตัวเลยครับ
อ่าฝากด้วยนะครับบุ๊คบอกต่อแล้วหากใครได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องหมาทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ โอส